ได้หลอมแผ่นพระยันแก้วเจ็ดประการบรรจุอยู่ด้านในแก้วสุริยประภาแก้วจันทรประภาแก้วประพานแก้วมณีแก้ววิเชียรแก้วไพฑูรย์และแก้วมณีนพรัตน์จึงมีอานุภาพทางด้านคุ้มครองดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำเพราะกำลังแก้วทั้งเจ็ดประการนี้อยู่ที่ไหนหาตกต่ำไม่ต่ำไม่ หลวงปู่นวลหล่อปรอทกรอครบเบญจมหาเศรษฐีทั้งห้าฤกษ์ปลุกเสกสวดยัดในชัยมหาเศรษฐีท่านว่าท่านว่าอานุภาพของปรอทกรอเศรษฐีห้าฤกษ์มงคลห้าทางหนึ่งทำมาหากินหาเงินหาทองง่ายทำมาหากินคล่องเข้าถูกช่องศพโชคสองสิทธิโชคทำการทั้งปวงได้ดีสามอมฤตโชคมีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่นิยมรักใคร่สี่ราชาโชคได้รับชัยชนะด้วยบารมีห้ามหาสิทธิโชคทำการใดจะมีชัยชนะชัยชนะ